สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทยขอนำเสนอการวิเคราะห์วิจารณ์คาดการณ์ความน่าจะเป็นผลเกมการแข่งขันของศึกมวยไทยเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมวยไทยเจ็ดสีทำการแข่งขันกันที่ห้องส่งช่องเจ็ดสีเริ่มแข่งขันในเวลาบ่ายสองครึ่งแล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดสีให้แฟนมวยทั่วประเทศรับชมกันในเวลาบ่ายสองครึ่งเช่นกันนะครับ ไปเริ่มดูกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดเป็นการเจอกันระหว่างเพชรเมืองทองสพงษ์อมรเจอกันกับ สอนธนงรถสวยจ่าเจตนะครับคู่นี้ต่อยกันไปกันร้อยห้าปอนด์เพชรเมืองทองนะครับรุ่นพี่จากสงขลาอายุ สิบเจ็ด สูงร้อยเจ็ดสิบซ้อมที่ค่ายมวยสพงษ์อมรเป็นมวยเข่านะครับเดินได้ถอยเป็นมีทั้งนอกมีทั้งในดักเตะดักต่อยก็ได้เปิดเกมเดินเตะเดินต่อยก็ได้วงในปั้มตีเหนียวแน่นนะครับดุดันแข็งแรงสู้ดีมีขึ้นตลอดนะครับช่วงนี้ฟอร์มสดชนะมาต่อเนื่องล่าสุดก็ชนะคะแนนเจมส์ศักดิ์แสงทองคาแกตในศึกเกียรติเพชร เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม หกเจ็ด นะครับต่อยร้อยหกปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนเพชรพยัคฆ์จ่าติ๊กอุบลในศึกมวยไทยพันธมิตร แล้วก็ชนะน็อกยกสี่เพชรบ้านเพชรบ้านดุงเบสมวยไทยนะครับศึกเจ้ามวยไทย ส่วนสอนธนงรถสวยจ่าเจตนะครับมวยโคราชซ้อมทีเคยุทธนาอายุ สิบห้า สูงร้อยหกสิบ เป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยดีนะครับตั้งรับจับทางดักตีซ้ายต่อยซ้ายแม่นคมนะครับรุนแรงอาวุธคมทุกดอกวงในขวางแทงตั้งกำแพงคาเก็บกันอาวุธคู่ต่อสู้เก่งสายตาดี แต่นะครับช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ท้ายๆไปๆมียุบมีแผ่วและก็เป็นมวยที่โดนไม่ค่อยได้นะครับในช่วงหลังล่าสุดก็เพิ่งแพ้น็อกยกสอง คิเลียนพุ่มพันม่วงเอาไว้ที่ช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่สามพฤศจิกายนหกเจ็ดต่อยร้อยสี่ปอนด์ก่อนนั้นก็แพ้คะแนนให้กับจิรวัตรโสราชภูมิที่ช่องเจ็ดแล้วก็มีเสมอกับจิรวัตรโสราชภูมิในศึกเกียรติเพชรนะครับคู่นี้นะครับมุมมองผมชอบไปที่ทางด้านของเพชรเมืองทองสพงษ์อมรนะครับได้เปรียบกระดูกอายุนะครับรูปร่างได้เปรียบฟอร์มสดฟอร์มแรงกว่าน่าจะชนะสอนธนงรถสวยจ่าเจตไปได้ครับ คู่สองก็จะไม่ว่ากันนะครับฝากสปอนเซอร์ใจดีด้วยนะครับสำหรับแฟนบัตรมวย ทุกท่านท่านใดที่มองหาที่เล่นที่ลุ้นที่เชียร์ที่ออกตัวบังทุนนะครับมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดครับเป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติเลทราคาในสนามเปิดในเวทีให้แฟนมวยนะครับลุ้นเชียร์กันทุกคู่ที่สำคัญคือออกตัวได้ทุกยกนะครับเปิดทุกวันบริการทุกวันนะครับมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดสนใจจะเป็นสมาชิกก็แอดไลน์ไปที่ แอท พี เค หนึ่งหนึ่งแปด มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นคืนยอดเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้แฟนมวยที่เป็นสมาชิกทุกท่านทุกคนทุกสิ้นเดือนนะครับมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดคู่สองมวยไทยเจ็ดสี เป็นการเจอกันระหว่างแพตตี้สพอมรกับฤทธิชัยพร้อมกินในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์มวยคู่นี้เพิ่งจะเสมอกันมานะครับในศึกเกียรติเพชรเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนั้นต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ มาเจอกันใหม่ที่ช่องเจ็ดสีก็ต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เหมือนเดิมเจ้าแพตตี้นะครับ ก็นะครับเป็นมวยจากหนองบัวลำพูซ้อมค่ายสพงษ์อมรอายุ สิบแปด สูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เป็นประเภท เดินได้ถอยเป็นนะครับฝีมือก็ได้บูได้บุญดีนะครับดักติดักต่อยดักเสียบดักแทงส่วนฤทธิชัยทรงสไตล์คล้ายกัน นะครับมวยจาก อุบลอายุ ยี่สิบ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ซ้อมค่ายมวยปอเพนวัฒน์เป็นมวยซ้ายนะครับดักเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงเดินเตะซ้ายต่อยซ้ายก็ได้วงในมีขวางแทงตั้งกำแพงคานะครับหมัดศอกอันตราย อย่างที่บอกไปเพิ่งจะเสมอกันมาที่อมน้อยนะครับวันนั้นรูปเกมนะครับผัดกันลุกผัดกันรับราคาก็ สลับผัดกันนำผัดกันตามนะครับมาเจอกันที่ช่องเจ็ดมุมมองผมชอบที่แพตตี้สอพงษ์อมรนะครับดูแล้วว่าเร็วกว่านะครับไฟที่แล้วผมมองว่าน่าชนะนะครับมาเจอกันอีกทีผมชอบที่แพตตี้สอพงษ์อมรจะชนะฤทธิชัยพร้อมกลิ่นครับ และคู่สามของการถ่ายทอดสดพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ปอนด์นะครับเป็นการ ชิงแชมป์นะครับเวทีมวยช่องเจ็ดสีด้วยนะครับคู่นี้เป็นการชิงแชมป์มวยไทยช่องเจ็ดสีด้วย อัลฟี่สอเดชพันธ์นะครับเจอกันอีกทีกับเพชรสามารถเพชรเกียรติเพชร ก็นะครับอัลฟี่นี่นักมวยจากอังกฤษอายุยี่สิบสี่สูงร้อยแปดสิบสองสอเดชพันธ์เป็นมวยบู๊นะครับเปิดเกมเดินเตะเดินต่อยนะครับหมัดหนักศอกคม สู้ดีมีให้ตลอดล่าสุดก็เพิ่งจะชนะคะแนนเพชรสามารถเพชรเกียรติเพชรเอาไว้ในศึกวันสถาปนาลุมพินีเมื่อวันที่แปดธันวาคมหกเจ็ดวันนั้นต่อยกันหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์ต่อยกลางคืนส่วนเพชรสามารถเพชรเกียรติเพชรนะครับนักมวยจันทบุรีซ้อม บี ซี เค มวยไทย อายุยี่สิบเจ็ดสูงร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับเป็นนักมวยชาวไทยแต่ว่ารูปร่างสูงใหญ่ยาวนะครับไม่แพ้นักมวยต่างชาติเป็นประเภทอาวุธครบเครื่องนะครับมีนอกมีในเตะหนักต่อยแรงแม่นคมนะครับวงในตั้งปั้มตีดี ขวางแทงได้แต่ว่าฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับท้ายๆปลายๆมียุบมีแผ่วล่าสุดก็แพ้อัลฟี่สวัสดิชพันธ์ในศึกวัน ที่ลุมพินีนะครับวันสถาปนา เวทีมวยลุมพินี คู่นี้นะครับผมชอบไปที่อัลฟี่สอเดชพันธ์นะครับหนักกว่าแรงกว่าแล้วมองว่าท่าทรหดอดทนดีกว่านะครับจะฝ่าหน้าเสือเอาชนะเจ้าบ้านอย่างเพชรสามารถเพชรเกียรติเพชรไปได้ครับ และปิดท้ายกันที่คู่เอกสัปดาห์นี้นะครับเพชรสยามจอพัทยากีฬาสยามเจอกับสิงห์ดำกาแฟโฟกัสในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เพชรสยามรุ่นน้องจากสุรินทร์อายุยี่สิบสูงร้อยเจ็ดสิบสองค่ายมวยจอพัทยา เป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยดีตั้งรับจับทางดักเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับวงในมีขวางแทงมีปั้มตีนะครับแล้วก็มีศอกเป็นทีเด็ดฟอร์มสดมากนะครับในปีหกหกแต่ว่า ปีหกเจ็ดฟอร์มลูดมหาราชนะครับเพิ่งจะมาแจ้งเกิดชนะธีรเดชช้างนครศรีเอาไว้ในศึกมวยไทยเจ็ดสี เมื่อวันที่แปดธันวาคมหกเจ็ดต่อยร้อยสิบเก้าปอนด์ก่อนนั้นก็แพ้เด่นเสนายกทวิตพงศ์ที่บุรีรัมย์นะครับแล้วก็แพ้น็อกยกสามเพชรสังวาลสสมบัติกาเบนที่ช่องเจ็ด ส่วนคู่ชกครับสิงห์ดำกาแฟโฟกัสรุ่นพี่นะครับมวยโคราชอายุยี่สิบสามสูงร้อยสิบแปดซ้อมโสจเล็กเมืองนนท์เป็นมวยซ้ายนะครับประเภทจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยดีเหมือนกันอาวุธมีทั้งนอกมีทั้งในเดินได้ถอยเป็นนะครับแต่ถนัดดักเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับวงในมีปั้มตีมีขวางแทงหมัดศอกอันตรายแต่ก็มีจุดอ่อนนะครับเจ้าสิงห์ดำก็คือเป็นมวยคางเปาะโดนไม่ค่อยได้นะครับมีง่วงมีล่วงมีหลับล่าสุดนะครับแพ้น็อกยกสามเพชรเพลินโสจตงปาจินในศึกท่อน้ำไทยหนึ่งธันวาคมหกเจ็ดต่อยร้อยยี่สิบสองปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนเอ็ดดี้เมเซนซูเยฟนะครับในศึกวันแล้วก็ชนะคะแนนเพชรกาอินไฟสไตล์ในศึกเกียรติเพชร คู่นี้นะครับเลทล่วงหน้าเปิดค่อนข้างแพงนะครับให้เพชรสยามไปต่อ ห้าสาม ราคานี้นะครับมุมมองผมมองว่าน่าลงทุนลองไว้ออกตัวนะครับเพราะว่าสิงห์ดำนะครับสิงห์ดำต่อยเวทปกติประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์นะครับแล้วรูปร่างไม่เสียเปรียบมาก หนึ่งร้อยหกสิบแปดต่อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับเพชรสยามเนี่ยจะต่อยอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ปล่อยน้ำหนักขึ้นมาต่อยนะครับแล้วการผ่านมวยกระดูกมวยในสิงห์ดำต่อยมาเยอะกว่าเจอเบอร์ดีผ่านเบอร์ใหญ่มามากกว่าด้วยนะครับผมมองว่าน่าลองสิงห์ดำกาแฟโฟกัสจะชนะ เพชรสยามจอพัทยาไปได้ครับสามตัวชอบศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับสามตัวชอบสามตัวคัดตัวแรกให้ไปที่เพชรเมืองทองสพงอมรคู่แรกจะชนะสอนธนง ตัวที่สองชอบที่แพตตี้สพงอมรนะครับเร็วกว่าจะชนะฤทธิชัยและตัวที่สามชอบที่สิงห์ดำกาแฟโฟกัสกระดูกประสบการณ์ดีกว่าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับสวัสดีครับ